จากนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดให้การจัดการขยะเป็นวาระแห่งชาติ กระทรวงมหาดไทยได้ผลักดันให้ทุกจังหวัดเร่งรัดการดำเนินงานผ่านคณะกรรมการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัด สั่งการอำเภอประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ขับเคลื่อนนโยบายผ่านกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ.สานพลังภาคีเครือข่ายแบบประชารัฐ มีส่วนร่วมจัดการขยะต้นทาง อำเภอหนองแคได้เสริมสร้างศักยภาพให้คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล พชต.เป็นกลไกสำคัญเชื่อมประสานกับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อทล.ในทุกพื้นที่ นำนโยบายลงสู่การปฏิบัติในทุกชุมชน ตำบลหนองนาก โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้จัดประชุมวางแผน กำหนดแนวทางการพัฒนา และส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้าน มีการจัดตั้งคณะทำงาน จัดการคัดแยกขยะ และใช้ประโยชน์จากขยะ จนบรรลุผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ดังเช่นหมู่ที่ 8 บ้านโคกหัวนา ซึ่งมีกระบวนการทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วม โดยมีกลไกคณะทำงานจัดการขยะระดับหมู่บ้าน ดำเนินอย่างเป็นขั้นตอนและต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่การสำรวจข้อมูลสถานการณ์และปริมาณขยะแต่ละประเภท แกนนำหมู่บ้านศึกษาดูงานพื้นที่ต้นแบบ มีการประชุม เวทีประชาคม สื่อสารประชาสัมพันธ์ รณรงค์ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้การคัดแยกขยะ และใช้ประโยชน์จากขยะให้แก่แกนนำครัวเรือน เด็กและเยาวชนในโรงเรียน มีผลทำให้ทุกครัวเรือนมีการนำขยะเปียก หมักทำปุ๋ยในถังดำ ช่วยลดภาวะโลกร้อน พร้อมจัดตลาดนัดรับซื้อขยะ นำรายได้มาจัดตั้งเป็นกองทุนสวัสดิการชุมชน เกิด แก่ เจ็บ ตายให้แก่สมาชิก เสริมสร้างขวัญและกำลังใจ มอบป้ายยกย่อง ชื่นชมครัวเรือนต้นแบบ ที่มีการจัดการขยะอย่างครบวงจร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาก จัดให้มีถังขยะ รองรับขยะอันตราย และขยะติดเชื้อในทุกหมู่บ้าน ก่อนนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี โดยมีกฎกติกาที่ชุมชนกำหนดไว้ร่วมกัน มีการติดตามประเมินผล เยี่ยมเสริมพลัง จากคณะทำงานระดับตำบล ด้วยการจัดเวทีทบทวนบทเรียน เพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหา เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม เด็กและเยาวชนให้มีส่วนร่วมจัดการขยะที่บ้าน ในชุมชนและโรงเรียน มีการใช้นวัตกรรมทั้งในเชิงกระบวนการ จากการใช้เครื่องมือบันไดผลลัพธ์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. นวัตกรรมด้านสิ่งประดิษฐ์เช่น ดอกไม้ ตะกร้าสาน กระถาง แจกันดอกไม้ ไม้กวาดจากขวดพลาสติก โดยปราชญ์ชาวบ้าน มีผลลัพธ์ความสำเร็จทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ สถิติปริมาณขยะในชุมชนลดลงในแต่ละเดือน มีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้ออาทรต่อกัน จากสวัสดิการของชุมชน โดยชุมชน เพื่อชุมชน สภาพแวดล้อมในชุมชนสะอาด ปราศจากมลภาวะ ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผลประโยชน์ และร่วมประเมินผลจากแกนนำครัวเรือน การได้รับการสนับสนุนงบประมาณ องค์ความรู้ จากภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกชุมชน ภายใต้ผู้นำเข้มแข็ง ทั้งท้องถิ่นและท้องที่ในชุมชน แม้จะมีปัญหาจากแกนนำครัวเรือนบางส่วนที่ยังไม่เข้าร่วม มีอุปสรรคจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 และที่สำคัญ ชุมชนยังไม่สามารถกำหนดราคาขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้เอง เนื่องจากถูกกำหนดราคาโดยผู้รับซื้อ แต่ชุมชนก็มุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ให้ประชาชนมีสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดี ดังเช่นหนองนากโมเดลที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป